มืนอนี้กะมีข่าวดีไงข่าวดีมาบอกข่าวดียังนอ <c oughs> อ้ออ่ากะมีผู้เบาฝั่งไทยเน,ะนาะเผื่อผักเงินมาให้เพื่อว่าผักเงินมาให้เอื้อยอ่าซื้ออยู่เสื้อกินเพื่อว่าให้ลูกไปโรงค์ห่าโรงเงียนเพื่อว่าโดยขอบใจเด้ออ่ากะเดี๋ยวเบาตัวบีสิเอาให้เอื้อยเพป็นเลยเนาะ สบายดีสบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ตจะขู่สู่คนเด้อว่าจะอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศกันยินดีตอนับเบิร์ตจะขู่สู่คนเขาสู่ซองบาตบีตอรแนลอีกแล้วพี่น้องโดยามาพบมาพอก,กับบาตบีบาตบีเมื่อนี้กัอ่าซีบายบายนะพี่น้องเนะบาะอบบบายแต่สองสามโมงแล้วพี่น้องเลยอ่าพะว่าบาตบีกับฮากะาเลวเบียกเนาะ โดยเพราะว่าช่วงเช้า5 0บาตบีกสิไปขายเครื่องซอยเมยอยู่ฮ้านพี่นองว่าพอบาตบีเพิ่นก็คาเฮ็ดเฮือนค่อเฮ็ดบ้านพี่นองเนะโดยบาตบีก็ขายเครื่องซอยเมยเพ่น่วง4:00บายๆนี่ก็คนก็กสิบ่อยากมีเนาะโดยเพราะว่าง่ายๆก็คนมันสิบางไปนะพี่นองแบบว่าลูกค้าก็สิบลาย่งบายเนะโดยมีแต่ตอนเช้าตอนเทียงคนก็สิหลายลูกค้าก็สายน ก็เลยว่ามือไดที่พอพอบาลตูบีอยู่ห้านบาลตูบีก็ไปถ่ายคลิปแต่เศร้าเนาะพี่น้องเนาะโดยบางมือไดที่พอเปืนมาเห็ดเชื่อนกับบาลตูบีก็ไปเผาห่านแทนพอโดยกับบัลตูบีก็เห็ดซับไปซับมาเนาะพี่น้องเนาะทางอาทรายบุญแล้วกับพ่อไงกัเป็นทางสายบุญแล้วกัสะพานบุญสะพานหักเนาะพี่น้องโดยเก้าเคพี่น้องไม่นี้บาลตูบีก็ได้เดินทางมาทาง เพื่อนสาวจอมผันอีกแล้วนะพี่น้องกามีโอกาสได้มาไม่นี้กามีข่าวดีนะพี่น้องเนาะข่าวดีอ่ากามีผู้บ่าวพี่น้องหนุ่มไทยเพื่อนกาฝากเงินมาให้สาวจอมซื้ออยู่ซื้อกินเนาะจํานวนหนึ่งพี่น้องโดยเดียวบ,าววบ,บ่าวตบี้กาสิพาเพื่อนพี่น้องไปหาสาวจอมเพ่นเลยเนาะเพื่อนก้อยู่ยันคือเก้ามือนี่เพิ่อนก้บวเด,ดไปใส่นะพี่น้องเนาะโดยโอเคพี่น้องเป็นการศึกศาษาเสียเวลาเดียวบ่าวตวบี สิภาพของไอพี่น้องไปหาสาวจอมเลยเนาะโดยโอเคพี่น้องตอนนี้บาดตับีกามาอยู่กับเอื้อยเพแล้วสบายดีเอื้อยโดยสบายดีโดยอ๋อเมื่อนี้คือแต่งตัวงามแทนเนาะมาจะส่งลูกไปโรงเรียนโอ้ลูกสาวไปโรงเรียนบอกโดยเมื่อนี้กับวโอ้โดยโดยเมื่อนี้กับวันค้าบ่แม่แหละวันค้าเนาะโดย คือว่าเพิ่นเลิกเจ็ดโมงเศษไปเงี้ยตอน4ี่โมงสี่โมงอืคือว่าเพิ่นกายังอยู่ปฐมอยู่เนาะก็สิเลิกไว้ในคั่นมาทยุมกัประมาณ4ี่โมงครึ่งโอโดยโดยกับปีนาพอแล้วเนาะเพิ่นกับปีนาก็ไปมาทยุมเลยเนาะมยอมไปไก่ได้ปีนาอืมเข็ดอะไรไปเด้ปีนาเนาะถ้ากว่าใจเพิ่นคิดทิศไฟฟ้านี่แล้วไปสิได้เรือบ่เพิ่นยังน้อยโอ้ กะเป็นห่วงคนลังเแต่กะเที่ยวทรงคนเอาอืเที่ยวกับสิด,ดูบันนันวอมันกะไกลเติ <c oughs> ตบกะให้คน,นันมาพักกินข้าวน้ำมีเท่าอยู่เฮือนในอ๋อม,มีเฮือนอีกอยู่บ่มีเฮือนแม่อยู่ในอย,อยู่ใส่กุ้มสี่อ๋อยู่แถวเฮือนบาตบี้บ่แถวเพื่อนบาตบี้นั่นแหละอ๋อด้วยๆก็คือว่าเป็นเฮือนไ่เท่าบอเพือนแม่อ๋อก็คือว่าคะแนนมัน เพิ่นขึ้นไปพุ่นกับคือแบบว่าไปกินเข่าเลิกงเย็นมากล้วกินเขาก<ด>ินน้ำยู่มน้ำไม่เท่าโดยตอนเย็นเขอามากเฮือนอโดย<ด><ด>อะไรตอนเศร้าเลยขึ้นไปเลยกัดเลือกเย็น,ยยนมาก,ก<ล><ด>อ่ะโดยกมากินน้ำไม่เท่าอ๋อโด,ดยโดยพอองเยนอยู่นี่บอกคือของเยนอยู่ฝั่งไทยเนาะแมนเย็นไปเศ้าแหละกับเย็นแมนอยู่นี่เพิ่นต้องเที่ยวมากินเขาอยู่เฮือนตอนเที่ยงพ้ออ๋อโดยโดยอ่าเป็นอะไรกันอ่ะจีนี่หังจากมัน ผู้พาผ <laughs> ู้แบววันแชทแชทไอ้โทรมาทายบ่อดีตพีก็บอกผู้ขอดลกะบอกคอยมีด้ะบอกคอยมีบอกโดยโอ้มีผู้นึงไอ้คนไทยน่ะมีแต่ผูนโทรมาเรียนน้ำยูโดยคือมีแต่ผู้นั่นบอกโทรมาเรีนน้ำโดยหักเพิ่นบอกคอยมีเวลาโอ้โดยโดยคนเราก็มีอยู่แถวเหล่างามคือแบบอะไรกะคาเห็ดเวียกหรือประมาณนี้แหละอืกะบอกคอยได้ลมโดย คือว่ามีเอฟซีโทรมาหาบ่าวตะบี้นี่จนนั่นโทรศัพท์ห้อนโทรมาจากเนี่ยคอเบอร์ซาจอมพุ่น่ะบอลตะบี้ก็เอาไปให้ให้ทุกคนค่ะที่บนขอแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็เป็นชิปผู้คือว่าบาลตูบี้เอาหายมาไลยเพิ่อบ่มี่บ่าวันนี่วิ่งกนโทรมาบ่บ่มี่อ๋อฉันร้ายมีแต่ผู้บ่าวฟังเล่าโทรมาโดยไม่แหละอ่าบาลตูบี้ก็อยากคอเบาอีกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้การอยากย่ำอีกเนาะบางคนผุน่พราเข้าใจขนาดเลย อ่าแบบว่าบางที่บลตุบีก็เห็ดเวียกับพี่น้องเนาะบางเถื่อบลตุบีเห็ดเวียกกับสีบริหับโทรศัพท์ทาแบลว่าค่าเวียกค่างานนะเราเอื่อยคนเฮามันก็ต wow. ้องมีเวียกมีงานส่วนตัวเมื่อเวลาสีดินโทรศัพท์บิดมือบิดเวนกหคือนกันคือการแบบ่าบหับโทรศัพท์แหลมมาว่าเป็นยังเจาคือบอหับโทรศัพท์เอ้า่อนก็มีเวียกมีงานเหตุการณ์โดยแค่คือเนาะ เพราะว่าบาตบีก the yeah. ับตอนเศร้ากับไา้เครื่องบางมือตื่นเศร้ามากกับไปห้าด้วยนะแต่ละมือบางมือกับไปถ่ายคลิปแต่เศร้าบางมือกับไปห้าดอะไนะเออเขากับบางเทือเอฟซีแมนบางเทือเอฟซีเพื่อนกับทรมาเพิ่อนจากอ่าว่าคอเบิ้งคอเบร์สังหาบางเถว่าคนดาวนี่แหละมันจะมีอันคนจํานวนหนึ่งเนาะเอายงกันเนาะจํานวนหนึ่งเอแบบว่ากาบได้ว่าเสภพยเดอตัวนี้เดอ เพราะว่าแบบพิ่นซูซี่นะพอดีซะบาตูบีเบว่างกระทูมาเถอะเอาว่าบาตูบเวลาบาตูบีหับแล้วพื้นกะว่าบาตูบีอย่าไปถ่ายสาวคนหนึ่งนอกล้วบี้บบาตูบีมาเด็กยังบ่มีเบอร์พืนนะในพ่้นก็ว่าเป็นยังคือบุคอเจ้าคือบุคอถ่ายคลิปแล้วพืนว่าอ้าวบาตูบีก็ว่าเฮากะว่าง่ายกับบางเถื่อเขาถ่ายแล้วเขาคนลืมแม่เขาก็ลืมด้บางเถื่อเขาถ่ายคลิปแล้วพื้นกะ มีแบบมีงานบางทีอเอาผาออกมาไปกันบนอื่นต่อเขาก็ลืมขอเบอร์ิืนนะเนะเาะบางทีมันก็ขื้นประสวดใดสั่เขาไปดําเทือเขาก็แม่ด้วรอสิไปเลยขอเบอร์เผ่นลดมันกะเป็นไปบ่ได้เพราะว่ามันจะมีเนาะคนบางกลุ่มนี่แหละที่ิ่นบวเข้าใจโดยเว้นไ,ได้ได้สดารเดน่บได้ไปคายพักสังบออ่พักมันบอกงานอะไรบาดอันะนี้ฮะกำลังเริ่มเสียหอืะ โดยโดยนเสียหนาสวนใหม่โอ้โดินคือว่าเมื่อนี้หาอยู่เพลื่อนบิดมือวันนี้บดมือเสียหนาแล้วมันแดดกันเลยชาว่มเนี่ยเขามานี่อืมโดยตอนเช้าเสียได้ยุแดดอ่อนๆโดยก็คือว่าช่วงหาหกโมงนี่บอห้าโมงกับเสียอีกห้าโมงแรงกับเสียไม่โดยโดยอ๋อเอาไงกับช่วงแดดบดเนาะแดดนอนตอนบ่ายแดดแห้งเป็นลมไดยอายเป็นลมพดอยู่พอเดียวมีคนเห็นได้เนาะโดย ่พอดูมากพอดมาเตียงเย็นพักกูไปเห็นแม่พอดได้หนาเมือตามัวค่แม่นมันแดดท้อนโดยค่ะมันนแดดแล้วมันกัดห้ากระพักพร้อนเอือยเพราะห้ากระอยู่แม่นเพราะห้ากระอยู่กับลูกสองคนสมุดเพราพื้นห่ายเนาะคะแนนเพาเป็นยังไปมันกับที่มีคนเบิ่งลูกเ้าเนาะเอือยเพราะห้ากระอยู่กับลูกสองคนนะโดยโดยโดยอ่ามือนี้กามีข่าวดีไงข่าวดีมาบอก ก็ดียัางน้อ่ากับมีผูเบาฝั่งไทยเนาะผื่นผากเงินมาให้ยเห็นป่ะผากเงินมาให้เอื้อยอ่าซื้ออยู่ซื้อกินผื่นว่าให้ลูกไปโรงค์ห่างองเฮียนผื่นว่าโดยขอบใจเด้ออ่าเดี๋ยวเบ่าตัวบีสิเอาให้เอื้อยเพิ่นเลยเนาะกับบลายดอกพี่น้องเลยอ่าแป๊บหนึ่งได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเบ่าตัวบีเอาเงินให้เอื้อยเพิ่นก่อนเดี๋ยวเงินให้เอื้อยเพิ่นเลยเนาะ นี่ก็เป็นจํานวนเงินทีไอ้เพิ่นฝากมาให้เนาะกะัเพิ่นฝากมาพันหนึ่งแต่ว่าหาักค่าธรรมเนียมพันหนึ่งต่อซาบบาทเดือยแล้วก็เพิ่นให้เบาตัวบีอันใส่น้ำมกน้ำมันเพิ่นวัดซองร้อยกัอ่าโดยกับเ,ด,เด้าไอเด้อไว้พรให้เพิ่นในเดือยสุโให้มาเด้อไอ้ค่ะขายได้กำไรหลายๆเด้อร์เลย กระหู้จะบอกว่าเป็นเงินของพายนี่ของไอซอลงเนาะโดยแม่แหละได้ละเด้อไอ้งเงินซื้อบางใบให้ลูกบ่าวตัวบี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนายเพื่อนเนาะ <c oughs> ว่าเพื่อนก็ให้อ่บาบ่าวตัวบี้เติมน้ำมันรถผมละสองร้อยบาทนมละ<ด><อ>ขอขอบคุณขอบคุณนายเพื่อนอ่าขอให้อยายเพื่อนอยู่ดีมีแห้งเขาเจ็บจะได้ไข่จะมีประชดจากโรคภัยไข้เจ็บค่าคลายกับไข่รำให้รวยเด้อไอเด้อ อ่าหายมาเท่านี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาไอ้เพิ่อนลอยเท่าพันเท่านะเออเนาะโดยโดยอ่าเป็นอะไรเอื้อยคิดจะว่าว่าสีนได้ขนาบุคคลว่าสิได้อืมดีใจบ่ดีใจโดยถึงมันสีบุลมบลายแต่เฮาก่าเพิ่นกระหายโดยจิตเดี๋ยใจเนาะเพิ่นกระหายฮามาซื้อกันอ่าซื้อข่าวซื้อน้ำว่าง่ายกันโดย ให้ลูกไปองค์รมองเฮียนเพื่อนวะโดยโดยอ่าโดยก็ยแบบคือว่าเพื่อลูกเลยองเฮียนนี่ก็เพื่อวเราเอือยสี่โมงสี่โมงสามโมงเกินสี่โมงก็เริ่มมาแล้วอโอ้โหงานนอกเนาะแมนองเฮียนนี่ก็โซนบทในจังหน่อยอ๋อแปบลบว่าครูอาจารย์นิตลายอยู่เบื่ออาจารย์คนหนึ่งสอนต่อปริกระเพาะหคนเดียวกันห้องเดียวกันอีก โอ้โดยาาประมาณะจะคนหัวาจานภาสีปะหาประมาณ 9, 5, 5, 5, เก่าภาษังเถอดอะเพราะว่าบ้านเฮาบดง่ายมันเป็นรงเรียนแบบคล้ายๆบอนสนบดในจักหน่อยโดยโดยโอ้อาจารย์สามคนทางบดในโรวงเรียนมีอนุบาลมีปเกียมปเกียมอนุบาลแล้วกับปรด็ขนของปะหาเธอาอาจารย์คนเดียวกับพวกสามห้องโดยห้องเดียวกันลังเถือกับว่าแบ่งเป็น สองกระดานประมาณนั้นโดยก็คือว่าเงี้ยนันนี่กะครูอาจารย์เพิ่นแกมีเงินเดือนอยู่บนเนาะมีมีโดยโอ๋อเพิ่นแกได้เงินเดือนเนาะแต่ก่อนมีอาสาสมาัครมาอยู่โอ้แต่ว,ว่าเพิ่นก็บะว่าันน้ำมันอ๋อทุกเมื่อน,นี้น้ำมันก็แพงเนาะแม่นน้ำมันกระลิตรเท่ายอะไรด้วยนี่เนาะน้ำมันแพงแบบอาสาสมาัครเพิ่นกกบว่ายตัวเลขเขาเป็นรลักฐานยุทเถื่อนอือโดยก็คือว่าอาสาสมัครเพิ่นกกแปลว่า มาสอนฟรีบ่ได้บ่มีเงินดับเงินเดือนเนาะแม่นเพิ่นก็บ่คือครูครูบาอาจารย์เนาะเพิ่นก็มีเงินดับเงินเดือนเพิ่นก็พอแต่แต่ใสน้ำมันหลอกน้ำมันหลุดเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันกักัสอนไปเพิ่นกับ่คืออยู่โรงเรียนในเมืองไหนบ้าแม่นโรงเรียนในเมืองเพิ่นกับอ่าเนีไปว่าวันขอบวันครูเพิ่นก็สิมีของขอบคองขวัญโดยอ่าโดยโดยเพิ่นยังโซนอโว๊ดโยงเรียนอยู่บ้านนั่นแตอยู่อ๋อโดย คือว่าแบบเป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะหมู่บ้านน้อยๆสองสามร้อยสองสายไปหลังคานี่ยโดยรวมทั้งเบิร์ดทำเบยแม่แหละอืมโดยโดยอือคือว่าเอื้อยนี่เลี้ยงเลี้ยงยังไงเอื้อยแบบในเฮือนนี่นะมีไก่มีไก่แน่บัวลายพอได้กินข้าวแห้งข้าวเลื้ออ๋อยังเป็นแรงไก่พ่อผมบอกยังไรก็บไวใบหำแพงเป่า แม่เลยเืองเรื่องคล้องทุงมือนี่ก็มีแต่คล้องแพงๆเนาะโดยห้ามห้าก็เป็ดกระไก่กับซีสำข้าวสารหละโลละแม่เลยเาเป็นเงินเดาอนีเนาะแม่หาดน้ำมันรดก็ยังตะกี้กับเทรายหนึ่งเนี่ยนี่เศร้าไปพันละบริดหนึ่งแมนเลยบอกหาดลดบาวตับีก็เติมเธอหนึ่งหาดลดบ่าตบีนี่เกือบสองแสนเพื่อรถใหญ่เลยเแม่ เติมหาสิพันธ์เนาะแม่หาสิพันนี่จู่ว่าจะเต็มแล้วโดยเติมถังรถอันเวฟธรรมดาแม่พอรถบัตรตัวบีกะทางมันใหญ่แนี่ยนะเติมเท่หนึ่งเมื่อน่ะเติมเต็มถังฮะน้ำมันเก่าเรือซองขีดเติมเต็มถังแสนแปดเพราะว่าตัวบีก็จะดอดบ่เคยเติมเต็มทางจะเข 50, laughter, 50, ua, ื่อนนะไปเติมลองเบิร์ดใครจะทิ้งเงินไปอย่างหออัดเสล ตายไปแพงแบบจะบิช่วยเนี่ยทิดละวเจอเอายังบอกข่อยได้ออกไปตลาดมียังไงซื้อกินน้ำบานเทิลเลยโดยไปกับเบิร์ดไลน์แม่แหละอย่างมันอยู่แต่ซองปากมียังกับกินไปโดยซื้อมงซื้อมีซื้อยังหลือกันแล้วโดยโดยคือว่าซื้ออยู่ซองไม่ลูกเนาะอยู่ง่ายกินง่ายเปง่ายกันเฮาบอรแมนคั่วง่ายมียังไงกินไป ว่าบางเถื่อลูกก็กินมากินมีกินยังไปเลยก็แล้วเนาะบางเถื่อทอดไข่ช่างกินเลก็แล้วว่าเฮากับไปอยู่รวมกันหลายคนโดยไม่ละแค่แบบว่าอยู่หลายคนก็ชิ่ยากแน่แมนอยู่หลายคนมันก็สิยากทั้งเขาว้าฮานทั้งเลนเลยแมนเฮาก็เห็ดกินเนาก็ต้องเห็ดทุกคาบนี่แมนแหละโดยบุคือกับ อยู่สองคนหมดด้วยอยากกินอากาศหาก,กินดะลูก <c oughs> แม่งกินแล้วหล่ะกัดลูกกินโดย,โดยสินะ่ะโดยโดยปาแปลว่า,วามีเอฟซีเนาะบางคนเพิ่อนอยากมาหลินน้ำซาวจอมนี่ก็มาได้เบื่อมาได้อยู่อ๋อม,มาได้ไปหามาแวดได้โดยโดยบางคนกันโทรมานายเป็นเอฟซีเนาะทางฝั่งลาวเพิ่นกับส่วนแายกับนี่แต่ฝั่งเล่าแหละเพิ่อนอยาก เพื่นโทรมาถามว่าชาวจอมอยู่บ้านใดเมืองใดนะพอบอกได้อยอะเลยบอกได้อยู่อยู่บ้านจอมเพชรเมืองอุทุมพรโอ้โดยเชีงสมุทเขตโดยยังยงวาเซโนแมนอยู่เซโนมันนี่เพื่นกระซิถามอีกได้เซโนนี่อยู่แถวใดอยู่บ้านชาวจอมหะอยู่แถวบ้านโคกบ่คุนฟ้าอยู่แถวบ้านพีนบ่อระตูบีก็บอกไปว่าอยู่แถวเซโนเราอยู่แถวอาปิ้งไก่คัแน้ว่า เพิ่นซิมาแท้ๆกับมาคิโรถเซนโนเาก็ได้เนาะเดี๋ยวบาวตูบีสีไปหลัดเอาฮานาเพิ่นอยากมาหลิน้ำซาจอม,มาลีฮานาโดยเพราะว่าบางคนกับบาตูบีท้ามฮานาท้ามบ,บ,บาตูบีนี่แหละแมนกับบางคนถามเนาะถามจนบาตูบีรำคันหมดเลยแบบถามอ่าจะไปทามซึ่งก็ะเดาก็ดีฮานาสนใจแทบบอกปัญหามันแมนแบบว่าบาตูบีก็บอกแล้วว่าอยู่แถวอันปิงไกเซโนคันวาซิมาแล้วก็อันอ<ใ>นั้น สิบเซโน้าอยู่ภูบะบ้านโคกภูบะาพนวัฒถ้าอยู่เมืองไทยนี่เราจะเอิ่นว่าปักมดหายหูอะไรเนาะเพราะว่าอันนี้กะเพิ่นโทรมาทางเบอร์นะคะแนนมาสิส่งโลเกนสั่นให้เพิ่นกะบางคนเหมือนกระลิ่งโเป็นนะเนาะเอื่อยว่างงานกะบางคนนั่นเอื่อยบอกเฟซไปเพิ่นยังพิมพ์บบเป็นอ๋อแม่นแหละเพิมพ์บบเป็นโดยบางทีมันก็เบื่อขื่นนะเนี่ยโดย ท่นเอเอ้ยก็เปิดสาธารณะเนแต่ว่าเป็นยังคือบกขืนคำดามบางเกิดอะพิมพ์ภาษาไทยบเป็นประมาณนี้โดยกับสื่อเพจเอ้ยมันจะโหนนอยๆนี่ยอ่าคือว่าเอ้ยนี่ดินทั้งเฟซทั้งลายบอกลายตั้งและมันบกมันบกขึ้นแบบอืมก็คือว่าดินแต่เฟซบอกโดยโดยโดยสมมติมีคนอ๋อคำ่าคนลานี่กะติดต่อมาทางแอปก็ได้นะพี่น้องแบว่า คะแนนมันฟังไทยแลยมันสินบดิบ่ได้เลยแบบด้วยแอบหามันใช้ได้แต่ทางบ้านเฮาวไงกันเนาะดนินได้แต่ทางลาวคันต่ตตางประเทศนี่สิบ่ได้เลยว่าม,มันเป็นเทิญเนี่ยว่ามันเป็นแอปของลาวบ่กไบโตบี้กับ่ฮู้คือกัน<า>กกนนเเห็แต่คไทยขาสิมักเล่นตะลาย่<ม>ตาย่ตางประเทศเขาก็โทรมาได้ไลนโดยต่างประเทศคือว่าจังนี้เพิ่อนลินตะลายเพราะว่า มันนั่นคุยกันได้บอทุกทางในไลน์เพราะว่าเบอร์ที่ไอ้ไห้เจ้าหันไอ้เคยล้มเลิกไลน์ไปที่หนึ่งแล้วมันเลยตั้งบัตรลรอบส์สองแล้วมีเบอร์เบอร์ตัวซิมสองตั้งได้โดยโดยจังพอเนาะบัตรตัวบีเฮดมือหนาก็คือว่าบัตรเนาะต้องซิมสองโอ้โดยก็โอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บัตรตัวบีกัรบกวนเวลาเอื้อยเพิ่นกัมาพอสมควรแล้วเดี๋ยวบัตรตัวบีกัสิขอโตลาพ่อแม่พี่น้องไปมาพร้อมกันกับเอื้อยเพิ่นเนาะ ถ้าบ่าตัวบีว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยายเดอร์พี่น้องโดยสบายดีเรื่อย